เป็นเด็ก ครับ กตัญญูบ่บ่ หลักกตัญญูบ่บ่
ที่สุดแหละลูกเอ้ย ว่าเสียงหัวไหมเว้ย
หัวเสียงหัวนี่ เอ้า คนเสียไปใช้เบิร์ดคุณเหลือฉัน มันสิกลับบ้านว่าแต่เจ้าของมันยังสิกลับบ้านเนาะ ขับมงเด้อล่ะขึ้นรถแล้วสิมีคน ผู้ใดวูผู้ใดวู ไห้น้ำลายน้ำลาย
ใจใจเลยพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องเล่าวของอีหลาน้อยนะคะพี่น้อง ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเดินทาง ทั่วกทมนะคะพี่น้อง แล้วก็ สำหรับ ก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะคะ เดินทางกลับสู่อีสานเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แต่บ่ว่าจะอยู่ไสจังใดนะคะ พี่น้อง ในส่วนเรื่องเล่าวของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเฮา พ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ มาหาอีหลาน้อยแต่ละผู้ละคน มีความประสงค์นะคะ ที่อยากจะเห็นอีหลาน้อยนะคะ ถือว่าอุ๋งอิ๋งคือคนดังระดับประเทศนะคะ ระดับโลกนะคะ แม้แต่เดินทางจากต่างประเทศนะคะ พี่น้อง มาจากต่างประเทศบ่ว่าจะประเทศใดนะคะ เท่าที่เห็นก็บ่ว่าจะเป็นอังกฤษนะคะ อเมริกานะคะ พี่น้อง บ่ว่าจะอยู่ทางใดนะคะ หลายประเทศนะคะ ที่บ่ได้สามารถที่จะเอ่ยได้นะคะ หลายผู้หลายคนบ่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยว หรือชาวต่างชาตินะคะ พี่น้องเข้ามาเพื่อพบปะอีหลาน้อย เพื่ออยากรู้ว่าอีหลาน้อยเป็นจังใดแบบใดนะคะและแน่นอนที่สุดนะคะ หลายผู้หลายคนพ่อพ่อแม่แม่ FC อยู่ในเขต ต่างๆ อยู่ในส่วน ที่อีหลาน้อยได้ไปทำการแสดงว่าว่าอยู่เขตแห่งหนตำบลใดนะคะ ล้วนแล้วแต่อยากมาถ่ายรูปกับอีหลาน้อยนะคะ พี่น้อง ซึ่งเห็นอยู่เป็นประจำนะคะ มาถ่ายรูปนะคะ และที่สำคัญหลักๆเลย บ่มีผู้ใดเรียกร้องบ่มีผู้ใด บังคับไผแต่อย่างใด สิ่งที่เฮาเห็นก็คือ เปิดกระเป๋าพี่น้อง แต่ละผู้แต่ละคนนะคะ พี่น้อง ว่าจะมาหาอีหลาน้อยปุ๊บนี่เอาละ เปิดกระเป๋าทันทีพี่น้องบ่รู้คือกัน เรื่องเล่าวของการที่จะนำเห็ดมาใส่มืออีหลาน้อยเนี่ยมันเป็นเรื่องเล่าวของพ่อพ่อแม่แม่ FC ปานกันก็ว่าเป็นธรรมเนียมเอาโลดเนาะพี่น้อง จริงๆ แต่ว่าก็มีบางคนนะคะ พี่น้องที่เพิ่นบ่ได้บ่สามารถที่จะหยิบเห็ดใส่มืออีหลาน้อยได้ก็บ่ได้ว่ากันนะคะ แต่มันเป็นส่วนใหญ่แหมพี่น้อง มันเป็นเรื่องแปลกเด้พี่น้อง สิบบาทยี่สิบเอ้ยยี่สิบคะแนนสามสิบคะแนนแล้วแต่นะคะบางคนก็ร้อยคะแนนนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของ เอ่อความชื่นชมความหักแพง ซึ่งอีหลาน้อยเองก็บ่เคยได้เรียกร้องแต่อย่างใด บ่ว่าจะเป็นของฝากของต้อนนะคะนำมาให้อีหลาน้อยถึงมือ นับตั้งแต่ย่างก้าวลงจากเวทีเอ้ยจากรถเลยทีเดียวเชียวนะคะพี่น้อง มาบ่ได้โอนนำก้นวืนๆมาอีกก็มีพี่น้อง <laughs> จักสิว่าจังใดถือว่าสุดยอดบ่พี่น้องว่า นะคะ มาฮอดแล้วบ่แม่นหยังเด้บาดนี้มาขอจับมือน้อยๆนั่นล่ะพี่น้อง ย่าวไปย่าวไปจนฮอดเตยล่าเลยทีเดียวเชียวนะคะพี่น้อง บางแห่งบางที่อีหลาน้อยเตยล่าก็บ่ยอมลงจากเวทีจนเพิ่นจะปิดไฟหนีจาก พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ยังตุ่มยังหุ่มอยู่ ถ้าถ่ายรูปบ่ทันแล้ว เอ่อขอลายเซ็นกับพ้องพี่น้องเอ้ย ขอลายเซ็นนี่เซ็นได้ซุหม้องเซ็นใส่แบงค์ เซ็นใส่กระเป๋าเซ็นใส่หมวกเซ็นใส่เสื้อ เซ็นใส่ทุกอย่างที่ต้องการให้เซ็น จกแบงค์จกไปไปมามาเซ็นให้ฮอดโฉนดที่ดินพี่น้องหาลังผู้ลังคนก็อยากจะ เอ่อขายที่บ่หรือจังใดแบบใดโอ้ยเป็นเรื่องเล่าของความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้อง นี่ถือว่าเป็นความ บอกเลยว่าบ่เคยเห็นนะคะ ความ ความจะโศกหรือจะปังหรือจังใดเนี่ยมันอยู่ที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะมันเป็นเรื่องเล่าของความสุขทางใจหรือจังใด หาลังผู้ลังคนแค่คิดถึงอีหลาน้อยซื่อๆขอให้จังสั่นเด้อขอให้จังสี่เด้อสมหวังดังใจปองก็มีพี่น้อง นะคะ ที่มานี่ก็บ่เป็นหยังนี่หวังที่จะมาจับมือน้อยๆอีหลาน้อยนั่นล่ะ นะคะ ถือว่ามันเป็นเรื่องเล่าของความพิเศษกันแล้วกันนะคะตรงนี้เนาะ มื้อนี้ จักสิเว้าอีหยังให้กันฟังนะคะเห็นนะคะพี่น้องเห็น เห็นแนวที่อยากจะเว้าให้ฟังนั่นล่ะ เนี่ยเห็นแนวเห็นแล้วก็อยากเว้าให้พี่ๆน้องๆฟัง นะคะ เว้าจังได๋ก็บ่มีสิ้นสุดเนาะพี่น้องเนาะ คันสิไล่ให้ฟังว่าผู้นั้นสมหวังแบบใดยังไง นะคะ ไปท่องคาถาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียง นี่คือคาถาที่เว้ากันมาโดยตลอด หรือแม้แต่อีหลาน้อยเองนะคะ มื้อก่อนวันก่อนนั่นก็มีการได้ไปไลฟ์สดขาย สินค้าของกังนัมนะคะ ประมาณว่าใกล้สิห้าแสนแตกนี่ก็ยังมีการท่องคาถาเจ้าของมาพ่อท่องคาถาเพิ่นว่าเพิ่นส่วนพ่อท่องคาถาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเบิ่งดูสำเร็จสมหวังในเวลาอันจำกัดพี่น้องห้าแสนคะแนนผ่านเป็นที่เรียบร้อยในการไลฟ์สดของมื้อนั้นก็เลยนี่ขนาดเจ้าโตก็ยังเอาคาถาเจ้าของไปเว้าได้พี่น้องคิดเบิ่งเอานะคะถือว่าเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อหากท่านใดได้มารับชมรับฟังคลิปนี้แล้วนะคะมีความคิดเห็นแบบใดนะคะมีความคิดเห็นส่วนตัวประมาณใดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะเป็นเรื่องเล่าของมหัศจรรย์นะคะสาวน้อยมหัศจรรย์นะคะพี่น้องซอยกันคอมเมนต์เข้ามานะคะท่านใดที่เขามารับชมก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นำเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นำอีกจักช่องหนึ่งก็แล้วกันนะคะส่วนท้ายคลิปนะคะก็ขอบุญขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะได้ฝากช่องให้กับเอฟเเชิญติดตามรับชมนะคะขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนนะคะเฮงๆปังๆสู่ผู้สู่คนนะคะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
ค่ะเพชรแสงตะวันแล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายบ่ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะแม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอดหนึ่งแสน subscribe เร็วๆ